มันคือตลาดแอร์ต้องดู เพราะว่าบางทีมันมาส่งเยอะใช่ป่ะแล้วมันยังไม่นี่ไงเออ ถ้าซื้อตามตลาดไม่ต้องดูเลย นมเต้าคูนไม่หวานไม่เค็มเลยแต่ก็ดี
พลโทคุณสิงห์พาดกลางนะครับหรือว่าแม่ทัพกุ้ง
ประโยชน์นะ
เป็นทหารราชองครักษ์พิเศษนะครับครั้งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม
มีงานต่อเลยเว้ย
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ
คนทำดีอะ <laughs> คนดังอะ
วันนี้เดี๋ยวติดตามต่อกับทางคุณศศิยมนนะฮะผมลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับ
ลงแบบประยุทธ์เลยอะประยุทธ์ก็ไปได้สวย
พรุ่งนี้สวัสดีครับ
นั่นนะไป เก่งนะเนี่ยกล้าจอดอย่างเงี้ย คนไม่รู้ทางไม่กล้าออกนะเนี่ย <laughs> มันสลับไปสลับกันมาไปมา ก็เราตั้งกลัวยึดพื้นที่กันหมดเลยสรุปตรงเนี้ย <laughs> อ่าไม่ให้ผ่านแล้ว อ๋อตั้งแต่เที่ยงไม่ให้ผ่าน โอ้ต้องไปวนกลับใหม่ เราก็ไม่รู้เลยบอกเพิ่งปิดเลย <laughs> อ้อมกลับไปใหม่เลยทีนี้ ที่จะให้เร็ว
แล้วไปออกไหนไปออกโลตัสเหรอ
ไหน ไปวนกลับมาใหม่
อ๋อไปออกฝั่งทางนู้น
อืม
อ๋อแล้วไปฝั่งด้านนู้นดิใช่ไหม
เดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวซะเลยเนี่ยมาตรงนี้แล้ว <laughs> แต่ไม่มีที่จอด จอดซ้อนคันจนไม่มีทางจะไปแล้วอ่ะ ล้อก็บิด <laughs>
ปิดเลยคนเต็มร้านเลย
ล้อบิดล้อบิด
อ๋อ
ร้านไม่ปิดหรอกแต่เขาทำเร็ว
แล้วจะกินใช่ไหม
โอ้
ไม่กินหรอก
เออผมจะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้าน
ตายแล้ว จะไปร้านข้าวมันไก่
โอ้
เพิ่งเพิ่งไปกินมา <laughs> เฮ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวไงที่ไม่เคยลองอ่ะ ลองไหมล่ะ
ไม่หรอก
ซอยนั่นน่ะ
ไม่กินหรอกอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วใช่ไหม
เออเราจะยังหิวอะ
เออได้อิ่มเออแค่อยากกิน เออได้กินน้ำมากกว่าตอนเนี้ย
อืมอยากกินชา ที่มีมุกอ่ะ
ใช่ไม่อยากกินอะไรนะ
แต่แม่ไม่รู้ว่าที่ไหนอร่อย
พ่อเลี้ยว ชิดรถคันเมื่อกี้มา
เขามาที่หลังเรา
ไป เราไปกินน้ำร้านตะดมมันก็ได้
ไม่เอา
หนูตั้งเต็นท์ล้ำมาบนถนนเลย เอาอบตสาวทงหินมาดูด้วยนะตรงเนี้ย <laughs> โอ้โหมอเตอร์ไซค์ขับตามต้น
นี่กายภาพ
อืม
รอก่อน
มอเตอร์ไซค์มาขับตามก้นแบบรถยนต์ ปกติออกถนนไปแล้วเนี่ย <laughs> เจอปิดถนนตอนเที่ยงเอาเราไม่รู้
แม่แม่กดอันนี้ให้หน่อยดิเห็นตรงที่มันเป็น บี ที ไหม นั่นแหละ นั่นแหละกดนะเก่งมาก แม่เปิดเสียงเลย
ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม
นู่นฝั่งนู้น มีร้านขายเสื้อผ้า
เฮ้ย ตรงนี้ทำเหมือนไอ้นี่เลยตรงแม วเนี่ยทำเหมือนไอ้ตรงที่บ้านอะสารศาสตร์อะ
อันนี้ร้านขายอุปกรณ์กีฬา ปีนป่ายปีนป่า
ปีนไม่ไหวแล้วกระดูกจะหลุดเป็นชิ้นๆอยู่แล้ว หมดสภาพ
ภูกระดึงเปิดแล้วไง
เฮ้ยแต่ไปได้ภูกระดึงไปได้
แม่เปิดเสียงจริงปะเนี่ย
ถ้าเปิดแล้วจริงอ่ะ เนี่ย แต่ว่าแบบปีนที่เกี่ยวแล้วโหนปีนปีนอย่างนั้นน่ะไม่ไหวแล้วแต่ถ้าปีนเขาอย่างเงี้ยได้ยังได้อยู่ โอ้ยไม่ดีไปช่วงนี้มันไปฝนหน้าหนาวดีเนี่ย
ไม่มันเปิดแค่ช่วงนี้มันก็ต้องไปช่วงนี้
หน้ามันเพิ่งยังไม่เปิดเลย
เออเปิดตุลาหน่อยหมายถึงว่ามันเปิดแค่ช่วงตุลาไงมันก็ต้องต้องเป็นช่วงนี้นั่นอ่ะ
หน้าฝนก็ปิด ใช่
โอ้ยแต่ถ้าไปก็เตรียมเยอะเลยล่ะทีเนี้ย แต่คงไม่ได้ไปแล้วแหละ ไปแค่สอง
รอกระเช้าไง
ไม่เอากระเช้าไม่สนุก เรื่องเพลงนี้พออ่ะ พออ่ะชอบ ทำไมชอบเพลงสไตล์แบบนี้ไม่รู้บางทีอ่ะ ยิ่งถ้าทำงานอ่ะทำงานแบบอยู่คนเดียวเนี่ยนะชอบแบบเปิดดังๆฟังแล้วทำงานไปด้วย
พ่อรถติดใช่ไหมพ่อก็เลยไปออกทางโน้น
ใช่ ติดแบบเขาฟังจอสอร้อยพอดีเลย
เมื่อเช้า เมื่อเช้าก็โคตรติด
เขาบอกหัวแถวอยู่เนี่ยเซ็นทรัลเวสเกตอ่ะ
เออ
โอ้โหเข้าวัดไผ่เหลืองเลยไปก็ต้องไงก็ต้องไปกลับรถอยู่ดีแล้วว่าจะด้านรถไปกลับรถเนี่ย กูเข้ารถแล้วก็กลับรถใต้สะพานพอดีเลยอ่ะ
เออ
แล้วก็มาบางใหญ่
รถโคตรติด
ใช่ ท้ายแถวอยู่ไหนแล้วไม่รู้นะ
เนี่ยในโซนต้องซื้อต้นขนาดนี้ไปปลูกจะเห็นหน้าทันตา แล้วโทษทีต้นสี่ห้าร้อยไม่ไหวแล้วเรา ร้อยต้นพันกว่าบาทเนี่ย อันเพลงเกาหลีที่มันจะเป็นโทนทำนองเนี้ยโทนแบบเสียงเสียงอ่ะเออเสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเพราะ เออแมสในกระเป๋าเราก็มีเราก็งงเองอ่ะมึงเมื่อเช้า ฟังเพลงนี้แล้วต้องนึกถึงวิ่งรถไปต่างจังหวัดด้วย ไปไปเขา
ไม่มีแล้วต่างจังหวัดอ่ะ
ไปเขาอ่ะ
บางใหญ่พ่อยังเหนื่อยแล้ว
อืม
จริงๆพ่อต้องขับรถไปแล้วไงไม่ส่งเสียกันเอง
พาไปเรียนกลับรถนะรถซื้อมานะไม่มีใครสนใจจะเลย กูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ก็มันยังไม่ถึงเวลาพ่อพ่อเข้าใจมั่งไหม เข้าใจความเป็นธรรมชาติบ้างไหม ยังไม่ถึงเวลาณตอนนั้น
ต้องปล่อยมัน เขาไม่ชอบเป็นหัวแถวบางทีเขาชอบอยู่ในแถว
เหมือนเหมือนเหมือนกับเวลาที่
พ่อก็เป็นหัวแถวเกินหัดอยู่ท้ายแถวบ้าง
ไม่ เหมือนกับว่าเวลาเราจะใช้ลูกให้ฝึกให้ลูกทำงานบ้านอย่างเงี้ยพ่อก็ห้ามยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลามันยังเด็กอยู
ก็ค่งต้อง
จริงเหรอ
มันยังเด็กอยู่ยังปล่อยมันไปเถอะไว้เราให้มันทำเองแล้วเป็นยังไง
จริงเหรอพ่อมาพูดอย่างนั้นจริงเหรอจำไม่ได้
กูต้องตัดสินใจ
มีหลักฐานเปล่า
ให้เลือกว่าระหว่างทำใจยอมรับอนาคตกับทำใจยอมรับปัจจุบัน
มีมีหลักฐานเปล่า มีหลักฐานหรือเปล่า
นู่นไปอยู่คแมไปหาหลักฐานไป
อ่าคุณจะมา fake news นะ
กูละเหนื่อยกับมันจริงๆ ไม่เคยเจออะไรที่เหนื่อยขนาดนี้เลยกว่าโอ้ยกูเจอเด็กดื้อๆล้านๆยังไม่สู้คแมไม่ได้เลย ผู้นำอะคแม แล้วก็ประชากรส่วนหนึ่งประชากรส่วนหนึ่งก็น่าสงสาร
สู้ไม่ได้
จะสู้อะไรเป็นลูกมาสู้อะไรกับแม่แม่ประสบการณ์เยอะผ่านมาตั้งกี่ปีแล้ว
รักสั่ง
ถ่ายทอดลูกก็ไม่รับอยู่แล้วประสบการณ์อ่ะ
ไป
พอกันทั้งคู่แหละ ประมาทด้วยกันทั้งคู่ ผู้ชายมันขับรถแซงกันตรงโค้งอ่ะ เออ มีตรงโค้งที่พ่อแฉลบมาแหละ
ทำไม
เออรถบรรทุกใหญ่ๆสูงๆอ่ะแล้วมันก็ขับตีคู่กันมาเวลาเลี้ยวหูรถมันจะเอนทับเราอ่ะ เออมันดันมาแซงอะไรกันตรงโค้งอ่ะ
แล้วมีอะไรให้พ่ออะ
ไม่มีอ่ะก็ยังไม่ได้ซื้อไงก็บอกว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวไงก็เลยไม่ซื้อไง
นั่นเนี่ยไง ก๋วยเตี๋ยวไง เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยแหละแต่ลองหลายทีแล้วไง
อืม
มันต้องลอง
เดี๋ยวก็บ่นน้อยก๋วยเตี๋ยวเรือมันน้อย มันไม่เยอะมันก๋วยเตี๋ยวไก่
ก็ซื้อสองชาม
เพราะก๋วยเตี๋ยวเรือไม่มีใครเขาใส่เยอะหรอกเขาก็น้อยๆแล้วมันจะอร่อย
ไม่ลองเราก็ไม่รู้ ถ้าแพงคนไม่นั่งเต็มร้านหรอก
มันก๋วยเตี๋ยวที่ยาแบบเดียวกันนั่นแหละมันสูตรเดียวกันคล้ายๆกันอย่างนั้นแหละคือมันจะต้องใส่น้อยๆมันจะอร่อย ถ้าเยอะแล้วมันจะไม่อร่อย
เมื่อวานแม่ค้า โทรมายืมอีกสองพันหัวของกลับไม่คิดจะคืน
เออ
คือแล้วพันแปดไง
เลย
เออเขาขึ้นเขาขึ้นมา
ไอ้พันแปดอะคืนแต่ยืมอีกสองพันไง
อ่า โอ้โห
เลนนะโทรมายืมอีกสองพัน
เออ
หนักกว่าเดิมอีก
แล้วหนูว่าหนูก็เลยกดวางสายเพราะหนูประชุมอยู่ก็โทรโทรโทรอยู่อย่างนั้นอ่ะหนูก็กดวางวาง
เออ เออ เออเออ
แล้วหนูกดรับแล้วหนูก็กดวางเขาก็เลิกเลิกเลิกโทร
เออ
หนูก็เลยบอกหนูไม่มีเลยหนูไม่มีแล้วหนูก็ยังรอลุ้นอยู่ว่าหนูเมื่อไหร่หนูจะได้คืน
เมื่อวานแม่ก็ เมื่อวานก็เมื่อวานก็แยบอยู่ว่าแก้มบอกว่าเขาบอกฝากคืนแม่ก็เลยแกล้ง
อืมต้องไอ้นั่นบ้าง ปฏิเสธก็บ้างโอ้อะไรไม่รู้
แม่ก็แกล้งแยบบอกว่าโอ้ยมันก็มาเอาตังค์ในร้านไปนั่นน่ะ
นี่พ่อยืมมานะเอิร์ธพันแปดเนี่ยตังค์ก็ไม่มี
เออ
เออ
ไม่เออเออต้องบอกเออก็รับเขาแหละแล้วบอกว่าตอนนี้หนูไม่มีแล้วหนู
ยืมมาพันแปด
ก็บอกแล้วไงก็บอกเขาแล้วว่า
เอาหนูเอาในร้านมาเหมือนกัน
ไหนๆออกมาแล้วก็ซื้อ
ไม่มีหนูก็บอกเขาแล้วว่าหนูไม่เรื่องเนี้ยไม่ได้โกหกเลยหนูไม่มีจริงๆไอ้ Shopee หนูยังยืมวัดมาจ่ายอยู่เลยบอกว่าเงินเดือนออกค่อยคืน
เออก็เออไม่มีอ่ะเออก็บอกแม่
แล้วติดตังค์พ่ออยู่พันหนึ่งไอ้ไอ้ที่ผ่อนอะยังยังไม่ได้ให้พันหนึ่ง
ยังต้องให้พ่ออีกพันหนึ่ง
ยังต้องให้พ่ออีก
เออติดตังค์ที่ฟังมันก็คิดได้สองแบบนะ
ก็ติดตังค์ให้เออติดตังค์พ่อ
ติดตังค์พ่อ ติดกับตังค์พ่อพ่อติดตังค์ปุ๊บ เคยเถียงกับยายเรื่องนี้แหละ ติดกับติดนี่แหละ งง
บูมีย้อนสอนมาด้วยเว้ย โอ้โห
ของมันเจ๋งมันก็ต้องย้อนมานั่นแหละ มันมีความตื่นเต้น
เข้าปั๊มไปแล้ว
เออฟังฟังเพลงแค่สองเพลงก็ถึงบ้านแล้วเหรอ
เออ เสร็จตูดนะ แต่วันนี้ฝนตกอีกอะ มาดูว่าน้ำจะท่วมถนนไหมสมบัติบุรีอะ ลอกท้องร่องกันใหญ่เลย ลอกบ่อกลางกันอะ มันต้องทำตะข่ายกั้นคนจะได้ไม่เอาขยะไปทิ้งทำเป็นเหล็กหน่อยแต่ต้องมีที่เปิดนะเวลาเขามาทำแบบเทศบาลมาจะได้เปิดได้อะ แต่ก็อันตรายอ่ะลมมันแรง คนมันก็ทิ้งเป็น อ่ะวันนี้ขับ
แอบดูบ้านหน่อย อ้าวไม่ทำเลย เออลืมดู
เออน่าซื้อตะปูอ่ะ ตะปูก็เรียกเขาไม่ถูกกินจริงๆ
อะไรวะ ใช่ไหมสายนี้ ไม่ใช่เลยวะ <laughs> สายนู้น
มันไม่ใช่ร้านนี้เหรอ อ๋อร้านนี้ใช่ไหม
เนี่ยพูดนักเลงคนเนี้ยหลานโอ้คนเต็มเลย
วันนี้ก็อร่อย
กินแล้วสิ
กินทั้งนั้นแหละ
โอ้ไม่เคยเผื่อแผ่พ่อแม่กันเลย
เลยไปหน่อยแล้วกันนะ
วัดกินยิ่งกว่าเออเดี๋ยววัดกินในร้านเส้นที่บ้านอ่ะ
น้ำนี่หว่านะ เอาไปน้ำป่า
เออกินแล้วนึกถึงกันบ้างไหมเนาะ
ไม่อ่ะ
เออก็คงงั้นแหละ นึกถึงก็คงได้กินไปแล้วล่ะ ความบกพร่องของแม่เองที่ดูแลเลี้ยงอบรมลูกมา
หนูไม่มีตังค์แม่ถ้าหนูมีตังค์หนูก็ซื้อให้หมดแหละหนูแค่ไม่มีตังค์
เมื่อตาเขาไม่มีแล้วเนี่ย
ยังมีที่เหลือให้มา